สิบท่าไม้ตายสุดเท่จากเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน ความสนุกของการ์ตูนต่อสู้ นอกจากเนื้อเรื่องและการแปลงร่างสุดเท่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือจะต้องปิดฉากการต่อสู้ด้วยท่าไม้ตาย เราเคยรู้จักท่าปล่อยแสงของอุลตร้าแมนที่เด็ก เก้าสิบ มักจะทำท่านี้ได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ท่าปล่อยพลังขึ้นเต่าของซุนโงกุลหรือซงโกคู ท่าแปลงร่างของไอ้มดแดง รวมถึงท่ากระสุนวิญญาณของอุราเมชิยูสุเกะจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลย เอาละครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงท่าไม้ตายสุดเท่ในเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน จะมีท่าไหนที่โหดและเท่บ้างนะ ไปชมกันเลย ท่าที่หนึ่งกระสุนวิญญาณ จะต้องเปิดคลิปด้วยท่านี้ของอุราเมชิยูสุเกะแหละครับ เป็นการเพ่งสมาธิรวมพลังวิญญาณไว้ที่ปลายนิ้วแล้วยิงออกไป ในช่วงแรกๆ ยูสุเกะจะใช้ท่านี้ได้วันละครั้งเท่านั้นครับ แต่ยูสุเกะในเวอร์ชั่นที่ฟาร์มมาจนของเต็มแล้ว นอกจากจะยิงลูกใหญ่ๆได้ยังไม่พอ ยังสามารถยิงรัวแบบไม่จำกัดชนิดที่ว่าระเบิดภูเขาเผาโลกปีศาจกันเลยทีเดียว ท่าที่สอง ดาบพามิติของคุวาบาร่า ดาบพามิติเป็นวิชาที่พัฒนามาจากดาบพลังจิต หลักการก็จะเหมือนกระสุนวิญญาณของยูสุเกะเพียงแต่เป็นดาบเท่านั้น แรกๆคุวาจังเขาก็แอบนอยเหมือนกัน ที่ของยูสุเกะยิงได้แต่ของตัวเองกลับเป็นดาบซะอย่างนั้น เพียงแต่พักหลังคุวาจังก็ได้มีการพัฒนาทำให้สามารถเปลี่ยนรูปร่างดาบได้อย่างใจนึก ภายหลังก็สามารถผ่ามิติระหว่างโลกมนุษย์กับโลกอื่นได้ เอาเข้าจริงๆก็เป็นพลังที่โกงเหมือนกันนะเนี่ย ท่าที่สาม แส้กุหลาบของคุราม่า พูดถึงชื่อชายคนนี้ทีไร สาวๆก็พร้อมจะกรี๊ดให้กับความหล่อและความอัจฉริยะของเขา ภายนอกคุราม่าเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึก และอ่อนโยนกับคนรอบข้างมากๆ แต่ถ้าไปทำให้เขาโกรธแล้วก็ เขาก็เป็นคนเลือดเย็นคนหนึ่งได้เหมือนกันนะ วิชาแส้กุหลาบของคุราม่า เป็นการใช้แส้กุหลาบของคุราม่าฟาดฟันไปยังศัตรู หนามของแส้กุหลาบนั้นคมมากๆ สามารถสับศัตรูเป็นชิ้นๆ เป็นการพิฆาตศัตรูอย่างโหดเหี้ยมเลยทีเดียว <laughs> ท่าที่สี่ วิชาพืชมายาของโยโกคุราม่า ขออีกท่าหนึ่งเนาะ เมื่อไหร่ที่คุราม่าเข้าตาจน เขาจะแปลงร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกสีเงิน โยโกคุราม่า ร่างที่แท้จริงของเขา และนอกจากแส้กุหลาบที่มีความโหดเหี้ยมแล้ว วิชาพืชมายาก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยทีเดียว เป็นการบงการพืชจากโลกปีศาจให้เติบโตได้ตามต้องการ หรือใช้ให้เป็นอาวุธสู้กับศัตรูได้ อานุภาพของท่านี้เมื่อผนวกกับแผนการสุดล้ำของเขาแล้ว ก็บอกได้เลยว่าคู่ต่อสู้ไม่น่าจะรอดชีวิต ขนาดฮิเอเองก็ยังไม่อยากเป็นศัตรูกับเขาเลย ท่าที่ห้า พลังเพลิงเพชฌฆาตมังกรทมิฬของฮิเอ เป็นการนำเอาวิชาพลังเพลิงที่ซ่อนไว้ในโลกปีศาจ จะเป็นเพลิงสีดำรูปมังกร ยิงเผาใส่ศัตรูจนไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้า เป็นวิชาที่รุนแรงมาก นอกจากผู้ใช้จะได้รับความเสียหายไปด้วยแล้ว ฮิเอยังต้องพึ่งพลังของตามารเพื่อใช้วิชานี้ ตัวเขาเองก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้วิชานี้เท่าไหร่ แต่มันเท่จัดอะบอกเลย ท่าที่หก วิชาพลังกล้ามของโทคุโร่คนน้อง โทคุโร่คนน้อง แท้จริงเคยเป็นมนุษย์และเกิดใหม่เป็นปีศาจ โดยสามารถเร่งพลังกล้ามเนื้อออกมาใช้มากเท่าไหร่ก็ได้ตามใจต้องการ รถก็ผ่านไปผ่านมาน่ารำคาญเหลือเกิน เมื่อไหร่ฉันจะอัดเสียงเสร็จแล้วเนี่ย ดูสิ เอาละ เข้าเรื่องกันต่อ พลังกล้ามเนื้อของโทคุโร่นั้นแข็งแกร่งมากๆ ชนิดที่ว่าต่อยทีคนที่โดนต่อยนี่อาจจะตัวแตกหรือร่างฉีกเลยทีเดียว ขนาดว่าปีศาจด้วยกันก็ยังหวาดกลัววิชานี้เลย นอกจากนี้เขายังสามารถใช้พลังกล้ามเนื้อส่วนนิ้ว ดีดอากาศออกมาเป็นกระสุนยิงใส่คู่ต่อสู้ได้ โอ้โห นี่ขนาดนี้มึงไปต่อยกับไซตามะเถอะ ท่าที่เจ็ด วิชาอสูรทมิฬแยกร่างของซูซาคุ เป็นการแยกร่างทั้งเจ็ดร่าง ทุกร่างนั้นไม่เป็นเพียงการแยกร่างเงาเท่านั้น แต่เป็นร่างจริงๆทั้งหมด จากการที่ซูซาคุได้ฝึกคาถาแยกเงาพันร่างจากหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ ไม่ใช่ละคนละเรื่องกันละ วิชานี้จะใช้ควบกับธนูสายฟ้าฟาด เป็นการใช้พลังปีศาจสร้างธนูขึ้นมายิงใส่ศัตรู เป็นวิชาที่เท่มากๆ แต่ด้วยความที่ซูซาคุนั้นเป็นบอสในภาคแรกๆ จึงดูเหมือนบทจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าสงสารซะจริงเลย ท่าที่แปด วิชาระเบิดล่องหนของคาราสึ ในการต่อสู้กับปีศาจระดับคุราม่า คาราสึใช้พลังปีศาจระเบิดล่องหน จากนั้นก็พัฒนาให้เป็นดวงตาปีศาจติดปีก พุ่งหาศัตรูแล้วระเบิดตูม กลายเป็นโกโก้ครันช์ วิชานี้เองยังสามารถเล่นงานอัจฉริยะอย่างคุราม่าจนเข้าตาจนมาแล้ว ถึงขั้นต้องใช้ร่างจริงในการต่อสู้เลยล่ะ โคตรเทพ ท่าที่เก้า พลังแสงศักดิ์สิทธิ์ของชิโนบุเซนซุย เป็นพลังในการต่อสู้ชั้นสุดยอด ที่แม้แต่คุณยายเกนไคก็ไม่มี แต่ด้วยความที่มีพลังวิญญาณแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็ก เซนซุยก็สามารถฝึกวิชานี้ได้ภายในเวลาสิบปีเท่านั้น เป็นการ power up เร่งพลังสูงสุด นอกจากนี้ยังใช้เป็นเกราะ และสามารถเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้เป็นโหมดป้องกันหรือโจมตีก็ได้ ยูสุเกะรับมือแทบไม่ไหวเลยล่ะ ท่าที่สิบ พลังปีศาจของโยมิ ในการ์ตูนไม่ได้บอกชื่อท่าเอาไว้ แต่พลังของโยมิก็สามารถเป็นได้ทั้งลูกบอลพลัง ที่พุ่งโจมตีคู่ต่อสู้แบบรัวๆ เป็นบาเรียป้องกันการโจมตีระดับปีศาจ เอส คลาส และเป็นรูปแบบเหมือนหมัดพลังจิต โยมิสู้กับยูสุเกะจนหมดสติไปทั้งคู่ และโยมิเองก็สามารถเอาชนะยูสุเกะในงานประลองโลกปีศาจได้ เป็นการต่อสู้ที่มันส์มากๆเลยล่ะครับ แต่สุดท้ายเหมือนการ์ตูนจะถูกตัดจบไป น่าเสียดายจริงๆ ยังไงแล้วการ์ตูนเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน ก็ยังอยู่ในใจของพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ วันที่มีฉบับคนแสดงออกมาให้ได้ชมกัน และนี่เองก็เป็นสุดยอดท่าไม้ตายที่ผมได้คัดเอาไว้มาให้เพื่อนๆชม หากเพื่อนๆมีท่าไม้ตายที่ชื่นชอบ และผมไม่ได้กล่าวถึงแล้วก็ พิมพ์บอกกันในคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุขครับ